สวัสดีครับวันนี้สิพามาคั่วนกครับผมวันนี้ ครับผมหล่วยหล่าย chanel ครับมัน อ่าจัดเตรียมครับผม อ่านกครับ การล้างนกครับผม อันนั้นหอยครับผมหอยขมครับ อ่าล้างเรียบร้อยครับผม กระเทียม พริก ตะไคร้เลยใส่ลงไป นี่ตำเครื่องนะครับผมตำเครื่อง อืม อ่าเสร็จแล้วตักใส่เลยครับ คั่วนกครับ พากันบินเจยเจิดหนีหลาย เอามาคั่วเลย ว่านกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดหนี ห่วยคั่วโลดแหล้ว สำหรับนี่ครับมีผักเอ่อหอมครับ มีหอมมีผัก อ่า ผักชีลาวนะครับเนาะ หอมผักชีลาวแล้วก็ผักอีตู่ อ่าผักอีตู่ลาวเรา ครับ ซอยแล้วก็ ใส่เลยครับผม เสร็จแล้วเอาบักขามใส่จักหน่อยครับ เสร็จแล้วก็คนคนคนครับ ก็เครื่องปรุงกับผงผงนัวครับน้ำปลาปลาแดกส่ำนี้ครับ อ่า ครับคั่วก่อนเด้อครับ อ่าใส่หมดเลยครับนี่ อันนี้ บ่ใส่หมดเลยครับแมว อันนี้ก็ใส่พอดีครับใส่หลายเค็มครับ เอาครับโอ้ยได้การเลยครับกำลัง หอมหอมครับตอนนี้ หากินยากครับตอนนี้ ซอยผักครับ ว่านกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดหนี คั่วคั่วให้มันไหม้ไหม้ครับ ครับพี่น้องเรา พอได้อันนี้ได้ที่แล้วครับ เราสิเอาไปใส่นะครับผม อ่า นี่ครับ ไอทวนทวนเป็นตาแซ่บนะครับ อ่านี่ครับ กำลังหอมหอมเลยครับผมนี่ คั่วให้มันใหม่ๆครับ มันจั่งสิแซ่บนะครับเด้อ พี่น้องน้ำลายแตกจั๊วะจั๊วะบ่ครับนี่ อ้าย เสร็จแล้วเรามาเบิ่งอ่าหม้อหุงข้าวอู้ อ่าหุงข้าวไว้ครับ หุงข้าวไว้ครับผม ใส่เลยครับผม อันนี้น้ำน้ำเขาเอิ้นน้ำล้างครกเนาะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ โอ้ย ได้การแล้วครับขอซิมก่อนครับผม ครับซิมครับผม อืม อืม ได้การขอขออีกครับนะ อืม เด็ดเด็ด ถ้าอยากกินมาเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิเฮ็ดสู่กิน สำหรับมื้อนี้ขอขอ ไปไปไปกินต่อนะครับนะ ครับสวัสดีครับ